สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกแล้ววันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ วันนี้ลุงสะวิสห์จะพาท่านผู้ชมมาชมดอกไม้สวยๆนะครับครับ ที่ ตำบลเขาคราม อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่นะครับ ที่นี่รู้สึกว่าเห็นป้ายเมื่อสักครู่นี้เป็นเป็นเป็น ดอกไม้สวนดอกไม้ของอาริยานะครับของจังหวัดกระบี่ น่าจะเปิดใช้บริการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด น่าจะก่อนปีใหม่นะครับท่านผู้ชม วันนี้ผ่านมาครับท่านผู้ชมก็เลยเก็บดอกไม้ที่กำลังเริ่มออกดอก ก็ประมาณอีกสักประมาณสองอาทิตย์ก็น่าจะสวยนะครับท่านผู้ชม ลุงสะวิสห์ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมว่าดอกอะไรบ้าง เดี๋ยวท่านผู้ชมต้องไปแยกเอาเองนะครับว่านี่ดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรูหู <laughs> นี่ครับนี่ เริ่มกำลังจะออกดอก นี่ครับท่านผู้ชมดอกอะไร นั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรูหู <laughs> อันนี้ดอกอันนี้ลุงสะวิสห์รู้จักนะครับดอกดาวเรือง จะมีทางเดินนะครับถ้าเสร็จแล้วจะมีทางเดินไปนู่นนะครับท่านผู้ชม ดอกไม้จะรอบเลย ดาวเรืองสวยนะครับ ตอนนี้แดดร้อนครับท่านผู้ชม ถ้ามานี่น่าจะต้องมาช่วงเช้าๆกับตอนเย็น ให้แดดร่มลมตกนะครับก็จะเดินสบายถ่ายรูปตรงนู้นตรงนี้ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ตอนนี้ดอกกำลังจะออกแต่ว่ายัง ช่อไม่ใหญ่นะครับ ก็กำลังจัดพื้นที่นะครับต่างๆก็ถือว่าตรงนี้ก็ถือว่าเข้าชมได้แล้วนะครับนี่ เพราะเป็นดอกไม้ท่านผู้ชมเป็นดอกไม้นี่ก็ประมาณสามเดือนสี่เดือนมันก็ ร่วงโรยนะครับ ตรงนี้จะเป็นดาวเรืองตลอด ต้นปาล์มนะครับนี่ บนต้นปาล์มก็จะเอาไปติดบนต้นปาล์มรอบเลย สวยไหมครับท่านผู้ชม คอมเมนต์มาคุยกับลุงสะวิสห์บ้างถ้าชอบ เดี๋ยวจะเวลาเขาเปิดใช้บริการแล้วก็ดอกนี่จะออกเต็มที่แล้วก็ลุงสะวิสห์จะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะครับ นี่ครับสวยไหมครับ สีแดงสดใส สีแดงนะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นสี สีอะไรท่านผู้ชม คอมเมนต์ลงมาบอกด้วยว่าสีอะไรนะครับนี่ ดอกไม้ทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมโอ้ อลังการ จริงๆ ตรงนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับสีส้มอันนี้สีส้มท่านผู้ชม สีขาว นู่นท่านผู้ชมนู่นทำยาวไปนู่นเลยนู่น เดี๋ยวจะมีฟากนี้ครับนี่ฟากนี้ดอกทานตะวันน่าจะใช่หรือเปล่า ว่างไปตรงนู้นเลยครับท่านผู้ชมนู่นกำลังจัดทำอยู่ยังไม่เสร็จนะครับนี่ ดอกไม้ทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม คิดว่าท่านผู้ชมต้องชอบนะครับ มอบดอกไม้ ในสวน เพื่อมวลประชา <laughs> นี่จะเป็นแปลงดอกไม้ท่านผู้ชมดอกไม้ทั้งหมดเลย เป็นดาวเรืองแล้วก็ดอก ลุงสวิทย์ไม่รู้จักนะครับ แต่นี่รู้จักนะครับนี่ดอกกุหลาบ อันนี้ดอกกุหลาบ ดอกไม้ที่หลากสีนะครับท่านผู้ชมนี่ กับไอ้ป่าดิบชื้นนี่คนละเรื่องกัน <laughs> คนละอย่างอันนี้สบายตานะ นี่สบายตาก็เหมาะสมสำหรับหนุ่มๆสาวๆนะครับ สวก็มาเดินเที่ยวได้นะครับ ทุกเพศทุกวัย นี่ ดอกไม้ทั้งหมด เขากำลังปรับปรุงอยู่ครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม้ บางชนิดก็ออกแล้วนะครับออกดอกแล้ว หรือว่าปีใหม่ใกล้ปีใหม่ก็คงจะ เต็มตัว ดอกก็ออกเต็มที่นะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม นี้ พาพี่น้องชาว YouTube โอ้ลมพัดดีจริงๆมาชมดอกไม้นะครับสวนดอกไม้ของสวนอารีนะครับ ที่จังหวัดกระบี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบกัน สำหรับคลิปนี้ สำหรับสวนดอกไม้ พักไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ